สวัสดีค่ะเพื่อนๆวิดีโอนี้นะคะ จะค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะคะ แล้วก็ยาวนิดนึงทำไมถึงพิเศษนะคะสำหรับเรามันเรียกว่าพิเศษจริงๆนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเจอน้องเพเลเกนก่อนค่ะทุกคน เราก็ถามน้องเพเลเกนนะเอ้ยเธอได้เห็นเพื่อนไหมนะคะ เพื่อนของเขาก็คือโลมานั่นเองนะคะ ถ้าได้เห็นเพเลเกนที่ไหนเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วนะคะ โลมาจะต้องมาตรงนั้นนะคะ และนี่ก็คือน้องมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่พิเศษที่เราบอกก็คือเนี่ยค่ะทุกคนน้องมา2ตัวนะคะ แต่ว่าว่ายวนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดเลยอ่ะทุกคนน้องไม่ไปไหนนะคะ ทุกคนที่อยู่บนเรือนั้นนะคะ ยังไม่ได้เห็นน้องใกล้เหมือนเราเลยค่ะทุกคนนะคะ ปกติแล้วเวลาเราถ่ายโลมานะคะ น้องเขาจะมาแบบมาได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปนะคะ ก็คือผุๆโผล่ๆแล้วก็ไปนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ทุกคนน้องว่ายวนเวียนหยอกกันเล่นกันนะคะ แล้วก็กับเพลิแกนอีก3ตัวนะคะ นั่นก็คือเรือที่ต้องจ่ายเงินขึ้นไปค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ spoil นะคะ แต่ว่าเราบอกเลยว่าเขาไม่ได้เห็นโลมาแบบชัดๆเหมือนเราเลยทุกคนนะคะมันจริงๆแล้วเราถ่ายวิดีโอนี้คือยาวมากนะคะ แต่ว่าเราตัดออกมาเป็นช็อตๆให้ดูนะคะ นี่ก็คือน้องมาวนเวียนอยู่กับเรานะ และเพลิแกนนะคะ ทุกคนเราไม่เข้าใจว่าทำไมน้องเพลิแกนเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับน้องโลมานะคะ เป็นเพราะว่าโลมาเนี่ยคือต้อนปลาให้เหรอ หรือว่ายังไงนะคะ อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ว่าและจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเอ้ยดีใจอ่ะได้เจอกันนะคะ เราไม่รู้ว่าน้องโลมาเขาชอบสีหมวกเราหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชายก็โบกโบยใหญ่เลยนะคะ ก็คือเนี่ยนะคะ หมวกเราที่โบกให้โลมาเห็นนะคะ แล้วน้องเห็นสีเหลืองทุกคน น้องวนกลับมาทุกคน วนแล้วมีหยุดดูด้วยนะ หยอกอ้อล้อสุดๆเลยนะคะ ทุกคน มันเป็นการมา Mandurah ครั้งนี้คือแบบคุ้มสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าแดดก็ไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าเรามีความสุขกับการได้มานั่งดูน้องโลมานะคะทุกเราก็ไม่รู้ว่าเพลิแกนเนี่ยก็คือรอให้โลมาต้อนปลามาให้หรือเปล่านะคะ เราก็ไม่เห็นน้องเพลิแกนได้กินปลาจากตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือน้องวนเวียนอยู่ อันนี้คือน้องมา bye bye แล้วนะทุกคน เป็นการดูโลมาที่เจ็บคอมากค่ะทุกคนค่ะ วิดีโอนี้เราถ่ายยาวมากนะ แต่ว่าเราตัดออกมาให้สั้นได้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ